กินอย่างไรให้แข็งแรงเมื่ออายุมากขึ้น สวัสดีครับทุกคน ใครที่กำลังสงสัยว่า เอ๊ะ เราจะกินอะไรดีให้ร่างกายแข็งแรง ไม่โทรมไม่เหนื่อยง่าย วันนี้ผมมีเคล็ดลับง่ายๆ ที่ทุกคนทำตามได้สบายๆ มาฝากกันครับ โดยเฉพาะคนที่อายุมากขึ้นนิดหน่อย หรือที่เราเรียกว่าวัยทองคำนั่นเอง พร้อมหรือยังครับ ไปกันเลย หนึ่ง กินอาหารให้ครบ ห้า หมู่ แต่เลือกแบบพิเศษหน่อย อันนี้เป็นพื้นฐานที่เรารู้กันใช่ไหมครับว่าเราควรกินครบ ห้า หมู่ แต่เดี๋ยวก่อน สำหรับคนวัย ห้าสิบ บวก เราต้องเลือกหมู่อาหารที่เหมาะกับร่างกายเรา เช่นโปรตีน ให้เลือกโปรตีนที่มีคุณภาพดี ปลา ไข่ เต้าหู้ หรือถั่วต่างๆ เพราะย่อยง่ายและไม่หนักกระเพาะ คาร์โบไฮเดรต ให้ลดข้าวขาว ขนมปังขาว และหันไปหาข้าวกล้อง โฮลวีต โฮลเกรนแทน จะช่วยเรื่องพลังงานยาวนานกว่า ไขมัน อย่าไปกลัวไขมัน แต่ให้เลือกไขมันดี เช่นน้ำมันมะกอก อะโวคาโด หรือน้ำมันปลา กินครบแต่ไม่ต้องเยอะ นี่คือคาถาที่ต้องท่องไว้เลยนะครับ สอง เพิ่มผักและผลไม้แบบเน้นๆ โอ้โห ผักผลไม้คือขุมทรัพย์ของวิตามินและไฟเบอร์ครับ แต่เลือกกันนิดหนึ่ง เช่น ผักใบเขียว เช่นคะน้า ผักโขม ตำลึง ช่วยเสริมแคลเซียมและลดโอกาสกระดูกพรุนผลไม้ให้เน้นผลไม้ที่มีน้ำตาลไม่สูง เช่นฝรั่ง แอปเปิ้ล เบอร์รี่ อย่าลืมทานแบบสดๆ เพื่อให้ได้ไฟเบอร์ด้วยนะ แต่ถ้าไม่ชอบรสชาติขมๆของผักทำยังไงดีล่ะ ลองเอาไปทำสมูทตี้ผสมผลไม้ รสชาติจะกลมกล่อมขึ้นนะครับ สาม ดื่มน้ำอย่างเพียงพอ นี่คือสิ่งที่หลายคนมองข้าม แต่จริงๆแล้วน้ำเป็นเหมือนตัวช่วยทำให้ร่างกายทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ ดื่มน้ำอย่างน้อยวันละแปดแก้ว หรือถ้าใครเบื่อดื่มน้ำเปล่า จะเปลี่ยนเป็นน้ำสมุนไพรอย่างเก๊กฮวยหรือน้ำใบเตย ก็ช่วยเพิ่มความสดชื่นนะครับ สี่ ลดของมัน ของหวานของเค็ม เรารู้กันว่าของทอด ของหวาน น้ำปลาพริกที่ใส่เต็มๆมันอร่อย แต่ถ้ากินเยอะๆบ่อยๆก็ต้องระวังนะครับ เพราะมันเพิ่มความเสี่ยงเรื่องโรคหัวใจ เบาหวาน และความดันโลหิตสูง เคล็ดลับก็คือให้กินแบบชิมพอหายอยาก เช่นชิมขนม หนึ่งถึงสอง คำ แล้วหันไปหาผลไม้แทนแบบนี้ดีกว่าเยอะ ห้า อย่าลืมเสริมแคลเซียมและวิตามิน กระดูกคือสิ่งสำคัญนะครับ คนวัยนี้ต้องเสริมแคลเซียมเยอะๆ เพราะกระดูกเราจะเริ่มบางลง ลองหาอาหารที่มีแคลเซียมสูง เช่น นมถั่วเหลือง ปลาเล็กปลาน้อย งาดำ และอย่าลืมวิตามินที่ช่วยดูดซึมแคลเซียมด้วย เช่นปลาทะเล หรือออกไปเจอแสงแดดอ่อนๆตอนเช้า หก แบ่งมื้อเล็กๆกินบ่อยๆ อีกข้อที่สำคัญคือแทนที่จะกินมื้อใหญ่สามมื้อ ลองแบ่งเป็นมื้อเล็กๆสัก ห้าถึงหก มื้อ จะช่วยให้ร่างกายย่อยอาหารได้ดีขึ้น และไม่ทำให้รู้สึกแน่นเกินไป แถมช่วยคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้ดีอีกด้วยนะครับ การกินอย่างถูกวิธีไม่ใช่เรื่องยากเลย แค่เลือกอาหารที่ดีต่อร่างกาย ลดของที่ทำให้ร่างกายเสียสมดุล และหมั่นใส่ใจตัวเองทุกวัน รับรองว่าเราจะแข็งแรง มีพลัง และใช้ชีวิตวัยทองอย่างสดใสแน่นอนครับ ใครมีเคล็ดลับดีๆอยากแชร์ หรืออยากให้ผมพูดเรื่องอะไร คอมเมนต์ไว้ข้างใต้เลย แล้วผมพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดี